จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อนชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อนชาแนลก็มีแนวทางหุ้นไทยเย็นเนาะจ้าของวันที่5 มกราก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อนชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อนชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า เฮากลับมาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะจ้าเนาะสำหรับของหุ้นไทยเย็นวันที่5 มกราจ้ะกลับไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น2กับเด่น3ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดถ้าจะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน3วิ่งรูดก็ให้2กับ3ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้35 36 37 38จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ได้ก็ให้เนาะจ้ะเนาะ20 21 22 23จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางเนาะจ้ะเนาะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดแน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นไทยเย็นของวันที่5 มกราไปแล้วเนาะจ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า